สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ กับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับ ในการ ตีตะปูนะครับ หรือตอกตะปูไม้เนื้อแข็งนะครับ แบบแข็งอย่างนี้นะครับแข็งมากครับ ถ้าไม้แดงๆแบบนี้นะครับ ก็เวลา เราตอกตะปูลงไปนะครับ ก็จะทำให้ตะปูงอนะครับ ถ้าไม่มีความชำนาญจริง ถ้าไม่ใช่ช่างไม้จริงครับ ก็จะตีแล้วงอนะครับ ส่วนเทคนิคที่ผมจะมานำเสนอนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับ ก็สามารถ ตีเข้าได้โดยง่าย ๆนะครับ เทคนิคที่ว่าก็คือนี่ครับ ใช้ถุงพลาสติกนะครับ ใช้ถุงพลาสติกนะครับ จะฉีกก็ได้ครับ หรือว่าเราจะ เอารองแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตะปูวางแล้วก็ ตอกลงไปในเนื้อไม้นะครับ ก็จะทำให้ ตะปูเราไม่งอนะครับ เพราะว่าถุงนะครับจะเป็นตัว หล่อลื่นนะครับ ระหว่างไม้กับตะปูนะครับ ให้ มีความหล่อลื่นแล้วก็ ให้เราตอกตะปูลงได้ง่าย ๆนะครับ หรือจะทำ แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ นะครับก็ นี่ครับก็ทำให้ นี่นะครับ อันนี้แข็งมากนะครับไม้นะครับ ค่อยๆเคาะเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ เป็นไม้แดงหรือเปล่านะครับ ไม้สมัยก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ ขนาดแข็งขนาดนี้นะครับ ยังเอาอยู่นะครับ นี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ขอให้ยอมแห้ง